สวัสดีครับ รีวิวบอร์ดเกมจีนคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการรีวิวบอร์ดเกม Battle Royale นั่นเองนะครับ โดยเกมนี้นะครับจะเป็นการจำลองระบบเกม Battle Royale แบบในหนังนะครับขึ้นมา เรามาดูกันว่าภายในเกมนี้มีอุปกรณ์และวิธีเล่นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์อย่างแรกก็คือกระดานนะครับ ซึ่งกระดานตัวนี้จะมีการกำหนดตำแหน่งการวางการ์ดอยู่นะครับ ซึ่งการ์ดตัวนี้ผมเรียกว่าการ์ดสถานที่นะครับ ภายในเกมประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ภายในเกมก็จะประกอบด้วยการ์ดสถานที่ การ์ดอุปกรณ์นะครับ หรือการ์ดอุปกรณ์ยังชีพนะครับ ลูกเต๋า แล้วก็ตัวเดินนะครับ ซึ่งตัวเดินเนี่ยแต่ละคนจะได้คนละหนึ่งตัวใช้เป็น marker ว่าตอนนี้คุณอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับสำหรับวิธีเล่นนะครับ ก่อนอื่นผู้เล่นแต่ละคนนะครับ ก็จะสุ่มเลือกสถานที่โดยจั่วการ์ดตัวสถานที่นะครับ ขึ้นมาคนละหนึ่งใบนะครับ อย่างสมมุติคนแรกได้ใบนี้นะครับ เขาก็จะไปอยู่ที่ตำแหน่ง คนแรกก็จะไปอยู่ตำแหน่งที่เป็นที่ราบนะครับ วางไว้ แล้วคนถัดไปก็เปิดคนละใบคนละใบนะครับ แล้วดูว่าตัวเองได้อยู่ที่ไหนนะครับ หลังจากเปิดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ละคนก็จะอยู่ตามตำแหน่งที่ตัวเองเปิดได้นะครับ นี้ผมขอสุ่มนะครับว่าตัวไหนอยู่ตรงไหนบ้าง โดยแต่ละสถานที่ก็จะอยู่ได้อย่างละหนึ่งคนนะครับ แต่ละคนจะอยู่ไม่ซ้ำตำแหน่งกันนะครับ เพราะว่าการ์ดสถานที่จะมีแค่อย่างละหนึ่งใบเท่านั้น ในกรณีถ้าเกิดเปิดได้ตัวระเบิดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวระเบิดแล้วกัน ตัวระเบิดคือการ์ดใบนี้นะครับ ถ้าเกิดเปิดได้ตัวการ์ดระเบิดใบนี้นะครับ คุณสามารถเลือกได้เองเลยว่าจะอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับ แต่ขอให้บริเวณนั้นนะครับ ไม่มีผู้เล่นคนอื่นอยู่นะครับ เพราะตำแหน่งเริ่มต้นของแต่ละคนจะต้องเป็นตำแหน่งที่อยู่เดี่ยวๆนะครับ หลังจากนั้น ผู้เล่นแต่ละคนก็จะได้การ์ดอุปกรณ์ยังชีพนะครับ ซึ่งการ์ดอุปกรณ์ยังชีพเนี่ย แต่ละคนจะได้เท่าไหร่นั้นต้องดูจำนวนผู้เล่นก่อนนะครับ อย่างในกรณีเนี้ยผู้เล่นมี 8 คนนะครับ ก็จะได้การ์ดอุปกรณ์ยังชีพ ซึ่งเป็นตัวการ์ดสีขาวตัวนี้นะครับ ได้คนละ 3 ใบนะครับ อันนี้ผมบอกคร่าวๆก่อนว่าผู้เล่นกี่คนได้การ์ดกี่ใบแล้วกันนะครับ ก็คือถ้าผู้เล่น 6 คนนะครับ แต่ละคนจะได้การ์ดอุปกรณ์ยังชีพคนละ 4 ใบ ถ้า 7-8 คนจะได้คนละ 3 ใบ และถ้า 9-10 คนนะครับ ก็จะได้การ์ดอุปกรณ์ยังชีพคนละ 2 ใบ ซึ่งการ์ดอุปกรณ์ยังชีพนี้ก็จะเป็นพวกการ์ดอาวุธต่างๆนะครับ เพื่อ ใช้ป้องกันตัวแล้วก็ฆ่าผู้เล่นคนอื่นนะครับ เพราะเกมนี้จุดประสงค์ก็คือ ฆ่าผู้เล่นคนอื่นให้หมดนะครับ ให้ตัวเองอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายเหมือนในหนังเลยก็คือ ต้องกำจัดผู้เล่นคนอื่นให้หมดนั่นเองนะครับ หลังจากแต่ละคนได้การ์ด อุปกรณ์ยังชีพแล้วมีตำแหน่งเริ่มต้นแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเฟสการเล่นนะครับ โดยเฟสการเล่นจะแบ่งออกเป็น เฟสเดินนะครับ เฟสหาของ เฟสต่อสู้ จะมีอยู่ 3 เฟสเท่านี้นะครับ โดยเวลาเล่นนะครับ ก่อนอื่นผู้เล่นคนแรก ก็จะทำการเดิน ตัว marker ของตัวเองนะครับ โดยเกมนี้ ระบุไว้ว่า ผู้เล่น ไม่สามารถอยู่ในตำแหน่งเดิมได้นะครับผมขออนุญาตขยายแป๊บนึงนะ นี่นะครับ ผมขยายตัวกระดานขึ้นมาแล้วนะครับ จะสังเกตว่าตรงตัวกระดานมันจะมีเส้นอยู่นะครับ ซึ่งเส้นพวกเนี้ยจะเป็นตัวบอกว่าคุณน่ะจะสามารถเดินไปที่ตำแหน่งไหนได้บ้างนะครับ อย่างเช่นตัวแรกเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ เวลาเขาจะเดินเขาก็เดินลงมา ตรงตัวสีน้ำเงินนะครับ หรือไม่ก็เป็นตรง เนินเขาเท่านั้นนะครับที่เดินได้ ตามเส้นของมัน ผมก็จะเป็นคนแรกนะครับ ผมก็จะเดินก่อน เทิร์นแรกเดินหนึ่ง หลังจากเดินเสร็จปุ๊บ เราก็ดูว่าในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ มีผู้เล่นคนอื่นไหม ถ้าไม่มีผู้เล่นคนอื่นก็คือจบ turn ของเราเลยนะครับ คือจะไม่มี turn อื่นต่อไป สมมุติ มีการเดินไปเรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วพอดี ตัวสีส้มเป็นตัวที่2นะครับ เวลาเขาจะเดินเส้นทางที่เขาเดินได้ก็จะมีแค่ ตรงสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะครับ เขาเลือกเดินไปตรงสีน้ำเงินนะครับ ทันทีที่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับ มีผู้เล่นตั้งแต่2คนขึ้นไปนะครับ ก็จะเกิดการต่อสู้ขึ้นมานะครับ แต่ก่อนที่จะเกิดการต่อสู้นะครับ มันก็จะมีอีกเฟสหนึ่งซึ่งเรียกว่าเฟสหาของก็คือ พอมีผู้เล่นตั้งแต่2คนปุ๊บ มันจะมีการ drop item นะครับ โดยจั่วการ์ด item นะครับ ขึ้นมา1ใบแล้วก็ วางไว้ใต้ การ์ด พื้นที่ตรงนี้นะครับ ปกติต้องวางคว่ำนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตวางหงายเพื่อจะได้ให้เห็นว่ามันเป็นการ์ดอะไร อย่างไอ้ตัวนี้เป็นการ์ดไฟฉาย ซึ่งการ์ดพวกนี้มันจะเป็นเอฟเฟกต์ช่วย ในการต่อสู้นะครับ เราก็วางการ์ดใบเนี้ยคว่ำเอาไว้ใต้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นรางวัลสำหรับผู้ที่ชนะในเกมนะครับ หลังจากนั้น พอจบเฟสหาของก็จะเกิดเฟสต่อสู้ เฟสต่อสู้ผู้เล่นแต่ละคนนะครับ ก็จะทอยเต๋านะครับ ตรงนี้เป็นลูกเต๋า ทอยว่า ใครได้แต้มเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเกิดใครได้แต้มสูงสุดนะครับ ก็จะถือว่า เป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนั้นนะครับ อย่างสมมุติ2คนนี้ทอยนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินทอยได้5สีส้มทอยได้3นะครับ สีน้ำเงินก็จะเป็น เจ้าของพื้นที่นะครับ เขาก็จะมีอำนาจในการต่อสู้ กับผู้เล่นอีกคนนะครับ โดยเขา จะเลือกโจมตี ผู้เล่น ที่เป็นสีส้ม แต่ ในเฟสต่อสู้จะแบ่งออกเป็น3เฟสย่อย ซึ่ง ผู้เล่นนะครับ ที่เป็น ฝ่ายถูกโจมตีนะครับ สามารถเลือกได้ก็คือ 1 ก็คือโจมตีกลับ อย่างที่2ก็คือป้องกัน อย่างที่3ก็คือเจรจานะครับ การโจมตีกลับก็คือ คุณก็บอกไปเลยว่าคุณไม่ป้องกันคุณจะโจมตี แล้วก็แข่งกันทอยเต๋านะครับ ถ้าเกิดในกรณี คุณได้แต้มมากกว่า คนที่เป็น เจ้าของนะครับ พื้นที่ก็จะได้รับบาดเจ็บ ก็ต้องหนีไปนะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีโจมตีแล้วคุณแพ้คุณก็ต้องหนีเหมือนกัน ซึ่ง เกี่ยวกับการหนีเดี๋ยวผมอธิบายให้อีกทีนึงนะครับ ต่อมา ในกรณีคุณเลือกป้องกันก็เหมือนกันครับ ทอยเต๋า แต่ในกรณีนี้ถ้าเกิดคุณทอยได้มากกว่า คนที่เป็นเจ้าของพื้นที่ก็ไม่ได้รับผลอะไรนะครับ ก็คือเลือกว่าจะเสี่ยง ให้เขาได้รับบาดเจ็บหรือจะเสี่ยงว่า เราเอาปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือ การเจรจานะครับ อันนี้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเลือกว่า ป้องกันโจมตีหรือเจรจานะครับ ถ้าคุณเลือกเจรจาคือคุณก็คุยกับเจ้าของพื้นที่เลยว่า คุณไม่ ไม่ต่อสู้นะ ขอเจรจาละกันว่า ผมยอมแพ้ ผมจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแทน หรืออาจจะให้การ์ด อุปกรณ์ยังชีพเขาไป1ใบอะไรอย่างนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับการต่อรองกันนะครับ หลังจากนั้นคนที่แพ้ไม่ว่ากรณีใดก็ตามนะครับ ก็ ต้องย้ายตัวเองนะครับ ออกจากพื้นที่นั้น อย่างเช่นในกรณีเนี้ย คุณเลือกเจรจา คุณก็อาจจะให้การ์ด เขาในมือ1ใบ แล้วก็ เลือกเดินออกไป1พื้นที่นะครับ เพื่อหนี เกมนี้ถ้าเกิดถูกโจมตีแล้ว หลบไม่ได้ อะไรเลยนะครับ ก็คือตายเลยนะครับตรงนี้ แต่ในระหว่างโจมตีทอยเต๋าเนี่ยเราสามารถใช้การ์ดอุปกรณ์ยังชีพที่อยู่ในมือเรานะครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีได้ อย่างเช่นถ้ามีปืนเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกมันจะเพิ่มแต้มที่หน้าเต๋านะครับ บวก2 มันก็สมมุติเราทอยได้3 ถ้าเราบวก2ก็เป็น5 แล้วถ้าเกิด อีกคนเขาทอยได้4 อย่างนี้เราก็ถือว่าเราชนะนะครับ ในกรณีนี้ แต่ก่อนที่จะหลบหนีนะครับ มันก็จะมีเฟสอีกเฟสหนึ่งก็คือเฟสทอยเต๋าเพื่อหลบหนี คราวนี้เฟสทอยเต๋าเพื่อหลบหนีนะครับ จะทำยังไง เราถึงจะรู้ว่าเราจะหนีพ้นหรือไม่พ้นนะครับ ให้เรามาดูตรง มุมกระดานด้านนี้นะครับ มันจะเป็นตัวบอกว่า ถ้าคุณจะทอยหนีคุณต้องทอยได้แต้มเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่น 1-6 คน มันบอกว่าคุณต้องทอยให้ได้แต้ม 5 บวกนะครับ ก็คือได้ตั้งแต่ 5 ขึ้นไปนะครับ กรณีผู้เล่น 7-8 คนก็คือแต้ม 4 บวกนะครับ กรณี ตั้งแต่ 10 คนนะครับ 10 คนนะครับ ก็คือ 3 บวกนะครับ ตรงนี้ กรณีทอยไม่สำเร็จอีก ทำยังไงก็คือต้อง ทิ้งการ์ดอุปกรณ์ยังชีพของคุณ เช่นเดิมนะครับ ทิ้งลงไปในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ อย่างเช่น กรณีคุณทอยเต๋าเพื่อหนีต้องใช้ 5 นะครับ แล้วเกิดคุณทอยได้ 3 คุณต้องทิ้งการ์ดอุปกรณ์ยังชีพในมือของคุณ 2 ใบนะครับ ไว้ใน พื้นที่นั้น คือพื้นที่เดิมตรงนี้นะครับ พื้นที่ที่มีการต่อสู้กัน หลังจากนั้นคุณถึงหนีไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ผมว่าถ้าเกิดเราไม่มีการ์ดในมือนะครับ แนะนำว่าเจรจาต่อรองดีที่สุดครับ เพราะอย่างน้อยเรา หนีได้ชัวร์ๆแล้วก็ไม่ต้องเสียการ์ดอะไรมากนะครับ หลังจากนั้นผู้ที่ชนะเป็นยังไง ผู้ที่ชนะนะครับ ก็จะได้การ์ด ที่อยู่ในพื้นที่นั้นทั้งหมดนะครับ ขึ้นมือนะครับ หลังจากที่ผู้ชนะนะครับ ได้การ์ด อุปกรณ์ยังชีพในพื้นที่ทั้งหมดแล้วนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือผู้ที่เป็นผู้ชนะในพื้นที่นั้นนะครับ ในกรณีที่ไม่มีการต่อสู้อะไรกันเลย ก็จะมีสิทธิ์สุ่มเลือก การ์ดในมือ อุปกรณ์ยังชีพภายในมือของผู้ที่แพ้นะครับ โยนกลับเข้า กองอุปกรณ์ยังชีพนะครับ หรือกองสีขาวตัวเนี้ย1ใบนะครับ ก็คือ คนที่แพ้นี่ยังไงก็ต้องเสีย การ์ดอุปกรณ์ยังชีพแน่นอน เพียงแต่ว่าจะเสียมากหรือเสียน้อยเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือจบเฟสแล้วนะครับ หลังจากที่เราเล่นกันครบทุกคนแล้วนะครับ คือครบ1รอบแล้ว คราวนี้ผู้เล่นคนแรกนะครับ ในเกมนี้ ก็จะได้เปิด การ์ดพื้นที่นะครับ ขึ้นมา2ใบเพื่อเช็คว่าตอนนี้ จะมีพื้นที่ไหนที่ จะถูกทำลายนะครับ โดยสุ่มเปิด กองการ์ดตัวนี้นะครับ ขึ้นมา2ใบแล้วก็ดูนะครับ ในกรณีเปิดขึ้นมาแล้ว เป็นรูปพื้นที่2อันนะครับ ก็คือไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือปลอดภัยพื้นที่ต่างๆยังปลอดภัยอยู่ แต่ถ้าเกิดสมมุติเปิดขึ้นมาแล้วอย่างนี้นะครับ มีการ์ดรูประเบิดกับการ์ดพื้นที่ที่เป็น ตรงนี้น่าจะเป็นช่องแคบนะครับ ถ้าจำไม่ผิด เปิดออกมาเป็นระเบิดช่องแคบนะครับ เราก็ดูว่าช่องแคบอยู่ตรงไหน ช่องแคบอยู่ตรงนี้ ช่องแคบใบนั้นนะครับ เราก็จะทำการพลิกการ์ดกลับนะครับ ก็คือพื้นที่ตรงนี้จะถูกทำลาย พื้นที่ที่ มี เครื่องหมายเตือนนะครับ ตรงนี้ผู้เล่นทุกคนจะไม่สามารถอยู่ได้นะครับ อย่างตรงเนี้ย กรณีสีแดงยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ สีแดงก็จะตายไปเลย แล้วก็ การ์ดอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นทั้งหมดนะครับ ก็จะถูกทำลายก็คือถูกทิ้งออกไปจากเกมเลย ไม่สามารถนำกลับเข้ามา ใช้ภายในเกมอีกได้นะครับ เพราะว่าการ์ดอุปกรณ์ยังชีพเนี่ย ในกรณีที่มีการทิ้งต่างๆที่ไม่ได้ถูกทำลายนะครับ มันจะกลับไป อยู่ที่กองอุปกรณ์ยังชีพเสมอนะครับ มันจะไม่สามารถกลับเข้ากองอุปกรณ์ยังชีพได้ในกรณีเดียวก็คือ มันอยู่ในพื้นที่ที่ถูกทำลายนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นถูกระเบิด แล้วคนในพื้นที่นั้นจะตายทั้งหมด ซึ่งผู้ที่ตายก็แน่นอนครับว่าต้องออกจากเกมทันที แต่ทีนี้เกมนี้มัน ต้องการทำให้ผู้ที่ตายไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ มีโอกาสได้แก้ตัวอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือสามารถฟื้นคืนชีพได้หนึ่งครั้งโดยการ ทอยเต๋า หนึ่งครั้ง โดยก่อนทอยนะครับให้ทายว่า ลูกเต๋าที่คุณทอยเนี่ยจะออกมาแต้มอะไร ซึ่งถ้าเกิดทอยออกมาแล้วได้แต้มบวกหรือลบ1จากแต้มที่คุณทอยหรือ ทอยออกมาแล้วได้ตรง กับแต้มที่คุณทายเอาไว้นะครับ ก็คือในกรณีที่คุณ ทายว่าออก3แล้วลูกเต๋าออกมา4หรือออกมา2คุณก็จะได้ฟื้นคืนชีพนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณทอยว่า3แล้วแต้มเต๋าออกมาได้เป็น5นะครับ คุณก็จะไม่สามารถคืนชีพได้นะครับ ตรงนี้จะเป็น เกี่ยวกับการฟื้นคืนชีพภายในเกมนะครับ1ครั้ง เพราะฉะนั้น มันถึงทำการ์ดพื้นที่เอาไว้เพื่อที่ว่าจะได้ ลดจำนวนพื้นที่ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่า จะเหลือผู้เล่นน้อยที่สุดนะครับ ซึ่งเกมนี้ ถ้าพูดจริงๆก็อาจจะต้องใช้เวลาเล่นสักนิดนึง แต่ ข้อเสียมันอยู่ตรงที่ว่าคนที่ตายไปแล้วเนี่ยครับ ก็คือต้องไปออกไปเล่นเกมอื่น ไปรอพลางๆก่อนในกรณีที่ไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้นะครับ ก็ถ้าพูดจริงๆเกมนี้มันก็ดึงระบบของ ตัวหนังออกมาตรงๆเลยนะครับ ก็คือภายในหนังมันก็จะมี กำหนดเวลาว่า ถ้าถึงเวลาประมาณนี้แล้ว พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ห้ามเข้าอย่างนี้นะครับ มันก็เหมือนกับในเกมเลย แล้วก็ ตรง การ์ดอุปกรณ์ยังชีพต่างๆเหมือนในหนังทุกอย่างนะครับ เพราะว่า เขาอ้างอิงจากอุปกรณ์ภายในหนังต่างๆขึ้นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ